สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทักทายนะคะ วันนี้วันเสาร์ ตกเย็นมาก็ต้องหากับข้าวกินจ้าทุกคน พี่นุ่นไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้กับพ่อใหญ่พี่นุ่นกินนะ วันนี้ก็เลยคิดว่า เออทำข้าวผัดดีกว่าใส่ไก่ ใส่ไก่ <laughs> แต่บอกว่าอย่าทำเยอะนะ เพราะว่าเขากินไม่เยอะจ้ะแฟนพี่นุ่น ตอนนี้ก็ควบคุมอาหารนิดนึงเพราะว่าน้ำหนักขึ้น อย่างว่าเนาะเขาชอบกินเบียร์จะชอบไปดื่มเบียร์แต่ก็บอกแกอยู่ค่ะว่า กินก็กินไปเถอะขอให้เธอมีความสุข แต่ตายไปก็กินไม่ไม่ได้กินก็แต่ก็ขอให้อย่ากินเยอะให้อยู่ในปริมาณที่พอดีเนาะเพราะว่าเขาน้ำหนักเยอะไงเขาหมอก็เลยแบบว่าไม่อยากให้กินแบบ ของมันมันทอดเนี่ยจากพี่นุ่นก็พยายาม ไม่ทำมันให้แกกินเยอะ นานๆจะมีข้าวอะค่ะทำผัดข้าวให้กินนานๆจะให้กินแป้ง วันนี้ก็ให้กินแป้งนะเมื่อวานไม่ได้กิน เมื่อวานให้กินผัก กินผักแล้วก็ กินโปรตีนไป กินไข่ไปไข่ทำสลัดไปต้มไข่ให้บางวัน ของพี่นุ่นก็ง่ายๆจ้ะถ้ามีอ่อมพี่นุ่นก็จะอ่อมไว้ประมาณนี่แหละ กินได้สามวันนะอ่อมหม้อใหญ่ๆเลยกินไปเลยสามวัน ของคนไทยเราไม่ยากค่ะกินง่ายๆเนาะอ่อมไว้หม้อหนึ่งทำขนมจีนน้ำยาขนมจีนพี่นุ่นก็กินได้สองสามวันเลยนะบางทีก็จะมีปลาทูก็จะป่นปลาทูทอดปลาทูไปตามภาษาพี่นุ่นนะตำถั่วตำแตง กินไปค่ะเราไม่ชอบไปข้างนอกไง พี่นุ่นเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ไม่ไม่ชอบดื่มดื่มเบียร์ดื่มอะไรไปสังสรรค์ข้างนอก ส่วนแฟนพี่นุ่นก็จะเป็นคนชอบไปสังสรรค์ไปกับเขาเรียกไปคุยมีเพื่อนนะคะเขาเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่ได้ห้ามอะค่ะพี่นุ่นก็ให้ไป แต่ขอให้กลับบ้านอ่าตรงเวลาก็คือประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยเนี่ยทุ่มทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่มา <laughs> เป็นไรนานๆวันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ก็ ปล่อยไป ไปกำหนดกฎเกณฑ์มากเดี๋ยวฝรั่งเขาก็ไม่ชอบเนาะ ไปบังคับเขา พี่นุ่นไม่เคยบังคับแฟนพี่นุ่น มีแต่แค่บอกว่าเธอก็อย่ากลับดึกนะกลับเร็วๆมา กินข้าวตรงเวลาแค่นั้นเองจ้ะ ก็อยู่กันอย่างนี้แหละสองคนผัวเมียไม่เคยทะเลาะกันเลยจ้ะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะ พี่นุ่นไม่เคยทะเลาะกับแฟนแบบว่าเป็นเรื่องใหญ่โตแบบ ถึงขั้นแบบ นอนแยกห้องเหมือนคนอื่นเขา หรือว่านอนหันหลังให้กันเงี้ยไม่เคยจ้ะ หมายถึงโกรธกันนะคะไม่ไม่ใช่แบบ อะไรหรอกคือโกรธกันเป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยค่ะ ไม่มี พี่นุ่นกับแฟนไม่มี ทุกอย่างคุยกันด้วยเหตุผลด้วย ความเข้าใจกันนะคะ ไม่เคย เจ้ากี้เจ้าการไปกำหนดชีวิตเขา เงินถ้าเขาจะให้เขาก็ให้ไม่ให้พี่นุ่นก็ไม่เอา เพราะว่าเราทำงานได้ไง แฟนแฟนพี่นุ่นอ่ะช่วยช่วยตลอดผู้ชายคนนี้ดีมากๆเลยไม่ได้ไม่ได้ยอผัวตัวเองนะคะ ไม่ได้ยอสามีนะ เขาเขาดีจริงๆแฟนพี่นุ่นนะ ผู้ใหญ่พี่นุ่นใจดี ก็คิดเอานั่นแหละค่ะปรารถนาเอา เรามองเขาในทางที่ดีเราก็จะได้ดีได้สามีดี เราไปมองสามีไม่ดีเราก็ได้สามีในทางที่ไม่ดี จริงๆ ผัดแล้วจ้าจะผัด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  ใส่แครอท หั่นแครอทไปหน่อยนึงใส่แครอทไปด้วยจ้ะ พอให้มันมีสีสันเนาะ วิลาง กินง่ายจะกินง่ายจริงๆทำอะไรให้กินก็กินแต่ขออย่างเดียวอย่าเป็นไอ้ ปลาร้า อย่าเป็นปลาร้าอย่าเป็นหมูยออย่าเป็นแหนมเขาไม่ชอบอย่างเงี้ยน่ะ ไม่กินเลยไม่แตะเลยหมูยงหมูยอ อะไรลูกชิ้นลูกชิ้นเนี้ยไม่กินเลยจ้ะ คืออะไรไม่กินก็จะไม่กินเลยนะ บอกให้ลองดูว่ามันอร่อยนะก็ไม่เอา แปลกมากเลย ใส่น้ำมันนิดเดียวจ้าไม่อยากไม่ต้องใส่ให้เยอะน้ำมัน ใส่กระเทียมลงไป ผักไก่ลงไป โอ้หอมแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัด ข้าวผัดไก่ เสิร์ฟร้อนๆให้คุณผู้ชาย ผัดเสร็จแล้วค่ะง่ายๆแฟนพี่นุ่นกิน กินง่าย อาหารไทยแกกินได้ ข้าวผัด ผัดผัก อ่า แกงจืดอย่างเงี้ยค่ะกินได้ทำให้กินกิน แต่ไม่กินกะทิ ถ้าวันไหนทำอาหารไทยมีกะทิเนี่ย จะไม่กินเลยค่ะ เขาไม่ชอบกะทิเขาชอบมะพร้าว แต่เอานุ่นพี่นุ่นก็เปลี่ยนเป็นนมใส่นมนมแทนจ้ะ บางทีก็ทำไอ้นี่ให้กิน ทำผัดไทยให้กิน แต่พวกผัดผัดข้าวผัดผัดไทยเนี่ยคือ เดือนหนึ่งจะมีสักสองครั้ง เพราะว่า พี่นุ่นไม่อยากให้แกกินแป้งเยอะ พี่นุ่นทำกับข้าวเสร็จแล้วจ้ารอพ่อใหญ่มากิน เพราะว่า ยังไม่กลับเลยค่ะ <laughs> จะสองทุ่มแล้ว วันนี้วันวันนี้วันเสาร์ปล่อยแกไป พี่นุ่นก็ทำข้าวผัด ข้าวกล้องเป็นข้าวกล้องให้แก ผัดใส่ไก่ใส่แครอท ใส่ต้นหอมนิดนึงโรยหน้า เพราะพี่นุ่นกินไปแล้วพี่นุ่นกินไอ้นี่ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด <laughs> พี่นุ่นก็กินอีสานอีสานของพี่นุ่นไปทำไว้หม้อ เมื่อวานในหม้อใหญ่ๆ พี่นุ่นชอบไอ้ ดื่มไอ้นี่จ้ะดื่มโกโก้ของสตาร์บัคอะจ้ะมันหอมสตาร์บัคอร่อยนะโกโก้ นุ่นชอบดื่มกินชอบกิน มันกินร้อนๆแล้วมันชุ่มคอมันชื่นใจอะ ไม่รู้ชอบเมื่อก่อนไม่ไม่เคยรู้ว่าโกโก้มันอร่อยไง พอได้ลองเราชอบเลยติดใจ ก็ดูแลกันไปค่ะแฟนพี่นุ่นก็อายุเยอะแล้ว ก็ เอ่อ อยู่ด้วยกันเนาะก็รู้สึกเห็นใจกันเข้าใจกันเมตตากันตรงไหนช่วยได้ก็ช่วยกันไป เราเป็นคนเนาะเราก็ต้องมีน้ำใจช่วย ทำทำอย่างนี้ก็มีความสุขดีจ้ะพี่นุ่นก็ มันอร่อยจริงๆนะทุกคนลองไปซื้อมานะคะของสตาร์บัคโกโก้อร่อยดี แต่ยี่ห้ออื่นก็มีค่ะยี่ห้ออื่นก็อร่อยเหมือนกัน แต่พี่นุ่นชอบมัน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 กินแล้วมันชื่นใจ อยู่ด้วยกันก็ต้องดูแลกันแบบนี้ค่ะ ทั้งทั้งแม่สามีแล้วก็สามีพี่นุ่นเนาะ สามีพี่นุ่นก็เขาเขาก็แข็งแรงดีค่ะเขาไม่ไม่ค่อยป่วยหรอกแฟนพี่นุ่นนะแข็งแรง ก็จะมีปวดเข่านิดนึงเพราะว่า เคยเตะบอลเขาเคยเป็นนักฟุตบอลไงแล้วทีเนี้ย มันเกิดอุบัติเหตุแกก็เลยขาข้างหนึ่งก็เลยจะเดินเดินเหมือนกับมันจะไม่เที่ยงอะจ้ะ มันจะไม่เท่ากัน <laughs> ไม่ใช่ไม่เที่ยง มันก็จะเป็นมานานแล้ว แล้วก็แม่ย่าพี่นุ่นก็อายุเยอะแล้วก็ต้อง ดูแลกันไปค่ะ เก้าสิบหกปีแล้วก็แกก็ทำนู่นทำนี่ได้แต่ความดันขึ้นค่ะหมอโทรมาบอกวันก่อน แต่ตอนนี้ก็ลงมาแล้วพรุ่งนี้พี่นุ่นก็จะไปเยี่ยมแม่ย่าค่ะ ก็ต้องไป นวดเท้าตัดเล็บให้แบบนี้ค่ะว่า เป็นยังไงก็ต้องดูแลกันไปนะคะ วันนี้คลิปนี้พี่นุ่นก็เอามา <laughs> ไม่มีอะไรค่ะก็ถ่ายทำอาหารให้ดูว่าแฟนพี่นุ่นกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ พี่นุ่นก็ทำไว้หม้อใหญ่ของพี่นุ่นแหละค่ะทุกวัน อาทิตย์หนึ่งก็จะทำไว้ครั้งหนึ่งมีเวลานะ ก็จะสลับกันไปบางทีก็เป็น อ่อมบางทีก็เป็นแกงบางทีก็เป็นขนมจีน แบบนี้ค่ะหรือจะเป็นผัดอะไรก็ได้แบบเราอุ่นได้ไง ก็ให้ทุกคน รักษาสุขภาพนะคะสุขภาพเราสำคัญที่สุดค่ะเพราะว่า เงินมันเป็นของนอกกายแต่ความความที่เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมันจะ ดีที่สุดเลยค่ะถ้าพี่นุ่นให้เลือกนะให้เลือกเงินกับสุขภาพพี่นุ่นขอเอาสุขภาพถ้าเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบาน เราก็สามารถที่จะทำงานหาเงินได้เนาะ แค่นี้เราก็ มีความสุขแล้ว ก็คลิปนี้มาทักทายนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจจ้าที่เข้ามาชมและติดตามให้กับพี่นุ่นนะคะขอบคุณจากใจเลยจ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า